นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูนะ ดูนิดนึง เพื่อนเพื่อนดูนะครับนี่นี่นี่ นะครับอันเนี้ย มันจะมีสองตัวตัดเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูนะ นะครับ เนี่ยตัวตัด แบบเนี้ย เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย นะครับเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะหลบเฟกนิดหนึ่งมันเฟกหนังสือมันเฟก เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ย ที่เราเห็นทองคำเนี่ยมันเป็นบล็อกนี้ นี่ นี่คือบล็อกนี้เพื่อนๆดูนะ อ่า เนี่ยแล้วที่คุณบอกว่า หูมันใหญ่ผิดปกติเดี๋ยวคุณดูหูอันนี้สิ คุณดูดิ เพื่อนๆดูหูอันนี้นี่อ่ะ ผมนี่ผมจะบอกว่าเหรียญจริงอยู่กับผมนะ แต่ผมให้คุณดูไม่ได้ด้วยมารยาทเพราะผมจะถ่ายรูปให้เขา นี่ นี่ เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆดูอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูด้วยอ่ะ อ่ะเพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆดูนะอ่ะคุณดู มันใหญ่ตรงไหนไหนบอกดิ อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนี่ยอ่ะ อ่ะ เพื่อนๆดู ดู ดูนะดูนะอ้าว ไหนๆเข้ามาแล้วที่แอบดูอยู่ก็ ก็ดูนะเพื่อนๆดูไปนะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เห็นไหมครับเห็นไหม แล้วเนี่ยตรงเนี้ยนะครับกับทองคำเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับมันปิ้นคีบเห็นไหม เห็นไหมแต่ว่าทองคำเนี่ย เขาตะไบออก หรือว่าใช้ ใช้เขาเรียกว่าใช้หมาหมาล่าเย่อะหมาหมาล่าลูดเอาอะนะครับ อ่าอันนี้คืออันนี้คือใน ในหนังสือเลยนะ นะครับ อ่า โอเคดูนะดูนะดูขี้ฝั่งนี้ เพื่อนๆดูนะอ่ะผมให้ดูนะ เพื่อนๆดู แป๊บหนึ่ง เนี่ยตรงเนี้ยเพื่อนๆดูสิ แต่แค่ทองคำอ่ะมันนิ่มเพื่อนๆเขาก็ต้องเขาต้องเยออกเห็นเปล่า มันนิ่มเขาต้องเยออกเพื่อนๆนะครับเนี่ยรอยเนี่ยรอยไหลนั่นคือ คือต้องบอกว่าทองคำเนี่ยมันจะคมกว่าอยู่แล้วเพื่อนๆอ่ะผมให้ดูข้างล่างต่ออ่ะ เพื่อนๆดูนะ เห็นป่ะ ตัวหนังสือเนี่ยนะครับเพื่อนๆตัวหนังสือเนี่ย นะครับพอปั๊มแล้วเนี่ยมันเสี้ยนเห็นไหม เห็นเปล่า แต่ตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยนะครับทองคำมันจะคมกว่าเพราะว่าทองคำอ่ะ มันไม่ได้ชุบ เพื่อนๆเห็นไหม มันไม่ได้ชุบครับ เพื่อนๆเห็นนะ อ่ามันไม่ได้ชุบ เนี่ยพวกเม็ดกากเม็ดอะไรพวกนี้ขึ้นเหมือนกันหมดครับเพื่อนๆดูสิเม็ดตึงเสี้ยนเหมือนกันหมด อ่า เพื่อนๆดูสิ เออเห็นป่ะ เห็นไหม อันนี้เทียบแบบเทียบแบบ basic basic นะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอยจะมาลงลึกให้ เห็นนะ basic เลยนะ อ่า นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาภาพนี้ลงก่อนนะครับเออเดี๋ยวเป็นประเด็นนะอ่าโอเคนี่นะ อ่าอันนี้บล็อกนี้นะ นี่คือบล็อกเดียวกันเพื่อนๆ นี่ อ่ะดูเพื่อนๆดูนะ ให้ดูข้างหน้าเพื่อนๆดูนะครับดูข้างหน้านะแล้วค่อยๆค่อยๆไล่นะเพื่อนๆนะ วันนี้ผมมาแบบตรงประเด็นนะแต่ผมว่ายังไม่พูดเยอะนะครับนี่เห็นไหม เพื่อนๆดูหูอ่าให้ให้ดูหู ใครบอกว่าหูหูเจาะผิด ทองคำอ่ะมันนิ่มพอมันปิ้นแล้วมันต้องใช้หมาล่าเนี่ย นะครับ ลูด เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม แล้วเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย มันยังนิ่มสู้ทองคำเหรียญข้างบนที่เป็นรูปอยู่ไม่ได้เลยเพื่อน เห็นไหมเห็นป่ะ หน้าเดียวกันไหมอ่ะเพื่อนๆอ่ะเพื่อนเพื่อนๆดูดิหน้าเดียวกันเส้นหน้าผากเป็นไง หน้าเดียวกันไหม อ่ะเพื่อนๆดูนะ ผมพยายามพยายามพยายาม พยายามเอาให้ให้ให้เห็นนะ หน้าหน้าหน้าเดียวกันไหมอ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยไม่ได้ดิ เออ แอบดูอยู่รู้นะครับและอันนี้มันมีสองตัวตัดนะอีกตัวตัดเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมนี่ก็เหรียญหนึ่งแต่นี่คืออีกตัวตัดหนึ่งนะเพื่อนๆอ่ะ อีกตัวตัดหนึ่ง นะครับ อ่า นะครับ เห็นไหม เรารู้ได้ไงว่าอีกตัวตัดหนึ่ง อ่า ถ้าเราจะรู้ว่าอีกตัวตัดหนึ่งเราต้องมาดูข้างหลังเพื่อนๆนี่หนึ่งตัวตัดอันนี้ตัวตัดที่สอง ตัวตัดที่สองมันจะมีหยักตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม เห็นหรือเปล่า ของจริงอยู่ที่ผมผมจะบอกว่าแต่ผมให้ดูไม่ได้ด้วยมารยาทเพราะว่าผมรับอาสามาถ่ายรูปให้เขา เนี่ยเนี่ยตัวตัดที่สอง นี่ตัวตัดหนึ่งนะอันนี้ตัวตัดสองตัวตัดสองเนี่ยคุณดูง่ายๆนะครับตัวตัดสองเนี่ยตรงนี้มันจะไม่ปิ้น นะครับแล้วมันจะหยักเข้า นึกออกไหม มันจะเป็นหยักเข้าตรงนี้นี่เห็นไหม เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เห็นไหมสองฝั่งมันจะหยักเข้า นะครับแล้วตัวตัดที่สองเนี่ยนะครับ ตัวหนังสือ นะครับมันจะคนละ นี่กันมันจะมีความคมกว่า เพื่อนๆดูสิ เพื่อนๆดูนะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีสองแบบแค่นั้นแหละ แต่แบบทองคำ เนี่ยมันคืออันนี้เพื่อนๆมันคือตัวตัดนี้ มันคือตัวตัดนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูสิเนี่ยคีบตรงนี้มีเหมือนกันแต่ว่าทองคำเนี่ยเขาลูดออกเนี่ยมีเหมือนกันหมดแหละ เนี่ย มีเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย เขาไม่เขาไม่ได้ลูดออกเพราะมันเป็นอัปปาก้าปั๊มแล้วมันทื่อ ปั๊มได้แค่ไหนก็เอาไปแต่งๆแล้วก็ชุบเลยเขาแต่งก่อนชุบนะ นะครับตัวหนังสือเนี่ยมันก็เลยดูใหญ่กว่านิดนึงเพราะว่าเพราะว่ามันมันชุบมันทำให้ตัว อักษรดูหนากว่า นึกออกไหม นะครับอ่ะอย่างเช่นด้านหน้าเดี๋ยวผมเอาด้านหน้าให้ดูเพื่อนๆไม่ต้องไป ผมผมจะบอกอธิบายว่าจริงๆแล้วมันมันเข้าใจไม่ยากเลยมันเข้าใจง่ายมากเลย เข้าใจง่ายมากแต่ว่า คือต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยอ่ะเพื่อนๆดูสิ เพื่อนๆดูสิอ่ะ อ่ะดูสิ อะไรคือเพี้ยน อะไรคือ อะไรคือไม่ใช่อะไรคือยังไงอันไหนไหนบอกสิ ไหนบอกสิ เออ นะครับ ไม่มีอะไรเยอะเลยเพื่อนๆไม่มีอะไรเยอะเลยไม่มีอะไรเยอะเลย แค่ แค่ต้องบอกว่าอย่างนี้เพื่อนๆอืม ที่เอามาเทียบกันอ่ะมันมันคนละมันคนละบล็อก เข้าใจไหม คือคือที่มันจะมีเพจบางเพจเอามาเทียบกันอ่ะมันคนละบล็อก มันเอามาเทียบแบบกับทองคำอันนี้ไม่ได้ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมีตัวจริงอยู่หมดเลยเนี่ยอยู่ในกล่องเนี้ยนะครับให้ให้ดูนะเนี่ยเนี่ยแต่ผมไม่สามารถจะเอามาเนี่ยอยู่นี่หมดเลยแต่ผมอะรับเขามาถ่ายรูป เข้าใจไหมผมบอกว่าบอยเดี๋ยวผมถ่ายให้เพราะว่า จะให้ดูตัวตัดเห็นชัดๆเนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายประกบให้แล้วให้รู้ว่าแล้วผมจะชี้ให้ด้วยว่าตัวตัดอยู่ไหนมั่ง คนถ่ายรูปต้องเป็นพระเอาไปร้านถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ได้ เหรียญอยู่กับผมหมดตอนนี้เหรียญทองคำที่เป็นก็อยู่กับผมแต่ผมอะ แค่ รับอาสาเขามาถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวบอยจะไปชี้แจงให้เพราะมันเป็นงาน เคสเนี้ยมันเป็นเคสที่บอยมีปัญหา นะครับที่บอยโดนสร้าง บอยโดนเกาะกระแส ไม่ใช่ผมแต่วันนี้ผมมาเกาะกระแสดราม่าขึ้นมาเรียกว่ามีมารยาทอันนี้มีมารยาท เข้าใจไหม เข้าใจยัง นะครับ เออ นะครับ ไม่มีไม่มีผมไม่มีหน้าเด๋อผมไม่มีผมไม่นิยมหน้าเด๋อครับหน้าผมสองคนไม่เด๋ออ่ะดูสิ ดูสิหน้าผมสองคนเด๋อไหมล่ะ เออ ตอนหลังผมไม่อ้วนดำแล้วนะ หน้านี่หน้าขาวเท่าบอยแล้วนะตอนนี้ ทำเล่นไปเออ